สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเทคนิคเจ๋งๆ น่าเล่น น่าใช้มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วครับ เพราะเราสามารถใช้ AI เปลี่ยนภาพนิ่ง ภาพเก่าให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวใบหน้าของคนต่างๆ ได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี แค่เลือกภาพแล้วรอผลลัพธ์ได้ทันที ไปดูวิธีกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป Safari แล้วเข้าไปที่เว็บ myheritage.com ลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับสำหรับวิธีนี้ทำได้ทุกระบบไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad iPod Touch Android Mac หรือ Windows ทำได้หมดเลยครับ ด้วยการทำผ่านเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองครับ จะใช้ Safari Firefox Google Chrome หรือแอปอื่นๆก็ได้ครับ เมื่อเปิดเข้าไปแล้ว ให้เพื่อนๆแตะปุ่ม Upload Photo เมนูจะเปิดขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกภาพระหว่างคลังรูปภาพ หรือการเลือกจากแอปรูปภาพในเครื่องนั่นเองครับ หรือถ่ายภาพสำหรับถ่ายภาพใหม่ หรือเลือกหาสำหรับเลือกไฟล์ภาพจากแอปไฟล์ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกคลังรูปภาพ รายการภาพจะแสดงขึ้นมาเพื่อให้เราเลือกรูปที่ต้องการ จะเลือกจากอัลบั้มก็ได้ครับ เมื่อเลือกแล้วภาพจะแสดงขึ้นมาให้แตะเลือก ในการใช้งานครั้งแรก ตัวเว็บจะให้เราเลือกลงทะเบียนฟรี โดยเพื่อนๆสามารถเลือกลงทะเบียนผ่าน Facebook Google หรืออีเมลก็ได้ครับ โดยก่อนที่จะเลือกให้แตะเลือก checkbox ด้านล่างก่อนด้วยนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกลงทะเบียนผ่าน Facebook ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาให้ป้อนชื่อและรหัสผ่านบัญชี Facebook ของเพื่อนๆ แล้วแตะเข้าสู่ระบบ ในหน้าจอจดจำเบราว์เซอร์ เพื่อนๆจะเลือกบันทึกเบราว์เซอร์หรือไม่ต้องบันทึกก็ได้ครับ การตั้งให้บันทึกจะทำให้การใช้งานง่ายขึ้น ไม่ต้องคอยมาป้อนรหัสผ่าน Facebook ทุกครั้งครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปใช้เครื่องของคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่เครื่องของเรา แนะนำว่าไม่ควรบันทึกนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกบันทึกเบราว์เซอร์แล้วแตะดำเนินการต่อ ในหน้าจอเข้าสู่ระบบด้วย Facebook แตะดำเนินการต่อ ขั้นตอนการลงทะเบียนนี้จะทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ จากนั้นรูปจะถูกอัปโหลดไปที่เว็บไซต์เพื่อทำการสร้างภาพเคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหา Page not found หรือรูปไม่อัปโหลด ให้ย้อนกลับไปยังหน้าจอแรกของเว็บเพจเพื่อทำการอัปโหลดรูปใหม่ครับ ให้รอจนกว่าขั้นตอนต่างๆสำเร็จเรียบร้อย เราจะได้ภาพผลลัพธ์ จากภาพนิ่ง จากภาพในอดีตจะเปลี่ยนเป็นภาพเคลื่อนไหวได้อย่างน่าทึ่งเลยครับสำหรับบริการแปลงภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวจากเว็บ MyHeritage นี้ ให้บริการฟรี แต่ก็จำกัดจำนวนภาพที่ใช้นะครับ ถ้าต้องการแปลงภาพเยอะๆ ทางเว็บจะมีการคิดค่าบริการด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจอยากลองอยากเล่นไปใช้บริการกันได้ฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ